นิวยอร์ก เมืองที่ไม่เคยหลับใหล เมืองที่รวมผู้คนจากทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกความฝัน แต่ในฤดูเลือกตั้งปี 2025 นี้ เสียงที่ดังก้องที่สุด ไม่ใช่เสียงของผู้สมัครที่ร่ำรวย ไม่ใช่เสียงโฆษณาจากตึกสูง แต่คือเสียงของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่า Zohran Mamdani ชายที่กล้าพูดในสิ่งที่นักการเมืองส่วนใหญ่ไม่กล้าพูด โซรานเติบโตในย่าน Queens ลูกของครอบครัวผู้อพยพจากยูกันดา พ่อเป็นศาสตราจารย์ แม่เป็นศิลปิน เขาไม่ได้มาจากตระกูลการเมือง ไม่ได้มีตึก มีชื่อในตระกูล แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือศรัทธาในความเท่าเทียม ตอนที่เขาประกาศลงสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองนิวยอร์ก หลายคนหัวเราะ เด็กบ้านนอกจาก Queens จะไปชนะคนจากแมนฮัตตันได้ยังไง แต่โซรานรู้ดีว่า เสียงของคนตัวเล็กๆ มีค่ามากกว่าที่ใครคิด เขาเริ่มลงพื้นที่ พูดคุยกับคนที่ไม่มีบ้าน กับแรงงานที่ถูกไล่ออกจากแฟลต เพราะค่าเช่าขึ้นไม่หยุด เขาไม่ได้เอาโปสเตอร์หรูๆไปติด แต่เอาเรื่องราวของพวกเขาไปเล่า ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อสัญญา ผมมาที่นี่เพื่อฟัง คือประโยคที่ทำให้หลายคนเริ่มหันมามองชายหนุ่มคนนี้ นิวยอร์ก เมืองที่มีทั้งความมั่งคั่ง และความเหลื่อมล้ำที่สุดในโลก ข้างหนึ่งคือย่านหรูอย่างแมนฮัตตัน ที่ค่าเช่าห้องเริ่มต้นเดือนละหลายพันดอลลาร์ อีกข้างหนึ่งคือบรอนซ์ที่คนทำงานต้องใช้ชีวิตเดือนชนเดือน โซรานมองเห็นช่องว่างนี้ และเขาเลือกพูดเรื่องที่ไม่มีใครอยากแตะ วิกฤตที่อยู่อาศัย เขาบอกว่า ไม่มีใครควรต้องเลือกว่าจะกินข้าวหรือจ่ายค่าเช่าบ้าน และคำพูดนี้กลายเป็นคำที่จุดประกายทั้งเมือง ในช่วงหาเสียง เขาเดินเท้าเข้าตลาด พูดคุยกับผู้สูงอายุ เข้าไปในชุมชนผู้อพยพ พูดคุยกับคนขับแท็กซี่ ชาวบังกลาเทศ คนทำงานร้านเดลี่ย่านบรุกลิน ทุกครั้งที่เขาพูด ไม่มีทีม production ใหญ่ ไม่มีสคริปต์หรู มีแค่เสียงจริง ๆ ของเขา และความหวังของคนฟัง คุณอาจไม่รู้จักผมดีนัก แต่คุณรู้จักสิ่งที่ผมกำลังพูดถึง เพราะคุณก็เจอมันทุกวัน วันเลือกตั้งมาถึง สื่อใหญ่ ๆ คาดการณ์ว่าเขาจะได้ไม่ถึง 20%ของคะแนน แต่ผลกลับพลิกอย่างแรง เมื่อปิดหีบเลือกตั้งในคืนวันที่ 4 พฤศจิกายน ชื่อที่ดังไปทั่วจอคือ Zohran Mamdani เสียงเฮดังขึ้นทั่ว Queens คนหนุ่มสาวเต้นรำกลางถนน ผู้สูงอายุหลายคนร้องไห้ เพราะนี่คือครั้งแรกที่พวกเขารู้สึกว่าคนแบบเราก็ขึ้นเป็นผู้นำได้ ชัยชนะของมัมดานี่ไม่ใช่แค่ทางการเมือง แต่มันคือจิตวิญญาณใหม่ของเมือง สื่อบางแห่งถึงกับพาดหัวว่า จากลูกผู้อพยพสู่ผู้นำมหานครโลก แต่ขณะเดียวกันก็เริ่มมีเสียงจากอีกฝั่ง เสียงที่ไม่พอใจ เสียงที่ตั้งคำถามว่า ชายคนนี้คือใครกันแน่ เสียงเปลี่ยนโทน เข้มขึ้น เพราะโซรานไม่ใช่คนที่จะพูดแค่เรื่องในประเทศ เขาแสดงจุดยืนทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างชัดเจน เขาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของรัฐบาลอิสราเอลต่อปาเลสไตน์อย่างเปิดเผย เขาพูดถึงสิทธิมนุษยชนไม่ใช่เฉพาะในอเมริกา แต่ทั่วโลก และนั่นทำให้เกิดแรงสะเทือนที่ไกลเกินขอบเขตของเมืองนิวยอร์ก The Washington Post รายงานว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลบางรายกังวลอย่างหนัก ถึงขั้นเรียกมัมดานี่ว่า ผู้นำท้องถิ่นที่มีอิทธิพลเกินควรต่อความคิดของคนรุ่นใหม่ ในขณะที่โลกซ้ายเฉลิมฉลอง โลกขวากลับมองว่านี่คือภัยจากประชานิยมแบบใหม่ New York's first Muslim mayor is drawing global attention for his progressive agenda. ตอนนี้มัมดานี่ไม่ได้เป็นเพียงนายกเทศมนตรีของมหานครหนึ่ง แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของคลื่นลูกใหม่ คลื่นที่ตั้งคำถามว่าประชาธิปไตยกำลังเป็นของใครกันแน่ เพราะถ้าเมืองอย่างนิวยอร์กหัวใจของโลกเสรี ยังต้องมีคนไร้บ้านนอนข้างถนน แล้วเราจะเรียกตัวเองว่าเจริญได้อย่างไร นี่คือคำพูดของมัมดานี่บนเวทีปราศรัยหลังชนะเลือกตั้ง และมันสะเทือนถึงหัวใจของคนดูทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากวอชิงตัน ไม่ได้เริ่มจากสหประชาชาติ แต่มันเริ่มจากเสียงเล็กๆ ในเมืองหนึ่ง ที่กล้าบอกว่าพอแล้วกับระบบเดิม ชัยชนะของมัมดานี่อาจดูเหมือนเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่น แต่สำหรับนักวิเคราะห์ทั่วโลก มันคือสัญญาณการเปลี่ยนยุคทางการเมือง ยุคที่ประชาชนเริ่มไม่เชื่อคำสัญญา แต่เชื่อประสบการณ์ที่ตัวเองเจอ หลังการเลือกตั้ง สำนักงานข่าวรอยเตอร์สรายงานว่า มีการค้นหาชื่อมัมดานี่เพิ่มขึ้นกว่า 700%ภายใน 48 ชั่วโมง ทั่วโลกมีคนแชร์สุนทรพจน์ของเขามากกว่า 20 ล้านครั้ง และในหลายประเทศ เช่นแคนาดา อังกฤษ และอินเดีย ก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้เมืองของพวกเขาเลือกผู้นำรุ่นใหม่แบบนี้บ้าง แต่นอกเหนือจากแรงบันดาลใจ ก็มีคำถามตามมา นักวิชาการบางคนเตือนว่า ชัยชนะของมัมดานี่คือการท้าทายระบบเดิมที่อาจนำไปสู่การปะทะของอุดมการณ์ เขาเป็นมุสลิม ชัดเจนในจุดยืนด้านสิทธิมนุษยชน แต่ในโลกที่ศาสนาและการเมืองยังพันกันแน่น มันอาจกลายเป็นช่องให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตี มัมดานี่ถูกสัมภาษณ์หลังเข้ารับตำแหน่ง เขาพูดประโยคหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลก ผมไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเห็นด้วยกับผม ผมแค่ต้องการให้ทุกคนกล้าที่จะไม่กลัว คำพูดนี้สะท้อนหัวใจของการเมืองยุคใหม่ ไม่ใช่เรื่องซ้ายหรือขวา แต่เป็นเรื่องของความกล้าที่จะตั้งคำถามต่ออำนาจ หลายเมืองเริ่มมองมาที่นิวยอร์ก เพราะในเชิงโครงสร้าง มัมดานี่กำลังทดลองโมเดลใหม่ของการปกครองแบบชุมชน เขาสร้างเครือข่ายกับ NGO ในพื้นที่ ให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมกำหนดงบประมาณบางส่วนด้วยตัวเอง สิ่งนี้คือสิ่งที่นักการเมืองรุ่นเก่ามักจะกลัวที่สุด คือการคืนอำนาจให้ประชาชนจริง ๆ ในระดับโลก ชัยชนะของมัมดานี่ถูกเปรียบเทียบกับกระแสของซาดิกคาน นายกลอนดอนเชื้อสายมุสลิม และอันนิสบัสเวดัน ในอินโดนีเซีย ที่ล้วนเป็นตัวแทนของผู้นำรุ่นใหม่จากรากหญ้า พวกเขาคือคนที่เข้าใจว่าการเมืองศตวรรษที่ 21 ไม่ได้อยู่ในรัฐสภา แต่มันอยู่ในถนน ร้านกาแฟ และหน้าจอของประชาชน นี่คือยุคที่ความจริงไม่ต้องผ่านคนกลาง แค่คลิป TikTok หนึ่งคลิป ก็เปลี่ยนผลเลือกตั้งได้ มัมดานี่ใช้สิ่งนี้ได้อย่างชาญฉลาด ทีมของเขาอัปโหลดคลิปสั้นๆที่พูดถึงความเหลื่อมล้ำ แต่ละคลิปไม่ถึง 30 วินาที แต่พูดในสิ่งที่โดนใจคนรุ่นใหม่ทั้งโลก เรามีตึกที่สูงที่สุด แต่กลับมีคนไร้บ้านมากที่สุด คลิปนั้นถูกแชร์กว่า 40 ล้านครั้ง แต่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงย่อมมีศัตรู ฝ่ายตรงข้ามเริ่มตั้งข้อหาว่า เขามีความคิดสุดโต่ง ใช้การเมืองเชิงอารมณ์แทนเหตุผล มัมดานี่ตบกลับสั้นๆว่า บางทีเหตุผลที่แท้จริง คือการยอมรับว่าคนกำลังเจ็บปวด เมื่อเวลาผ่านไป 6 เดือน นิวยอร์กเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มีโครงการบ้านเช่าราคาย่อมเยาเริ่มต้น มีระบบฟังเสียงประชาชนออนไลน์ และการประชุมสาธารณะเปิดให้คนทั่วไปเข้าร่วมได้จริง เขาอาจยังไม่เปลี่ยนทั้งระบบ แต่ได้เปลี่ยนความรู้สึกของผู้คน นักวิเคราะห์จาก The Economist สรุปว่า มัมดานี่ไม่ใช่แค่ผู้นำท้องถิ่น แต่คือกระจกสะท้อนอนาคตของประชาธิปไตยโลก เพราะในยุคที่การเมืองเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ผู้คนเริ่มมองหาผู้นำที่พูดเหมือนคนธรรมดา ไม่ใช่พูดเหมือนหุ่นยนต์ที่ซ้อมมาจากห้องประชุม ในโลกที่ความหวังเริ่มเลือนหาย บางครั้งเราไม่ได้ต้องการฮีโร่ แต่เราต้องการใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เสียงของเรายังสำคัญอยู่ ชัยชนะของ Zohran Mamdani อาจเป็นเพียงจุดเล็กในแผนที่โลก แต่เสียงของเขากำลังขยายไปทุกเมือง และอาจเป็นสัญญาณว่าประชาธิปไตยไม่ได้ตาย มันแค่กำลังถูกนิยามใหม่อีกครั้ง นี่คือเรื่องราวของคนตัวเล็กที่ทำให้โลกเริ่มฟังใหม่อีกครั้ง